นี่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ สิงห์บุรี จังหวัดหลวงพ่อวัดอัมพวันวัด อันนี้จังหวัดสิงห์บุรีอินบุรีนะคะ นานๆได้มาทีนะคะ จะถ่ายให้ดูนะคะ ดูได้เลยค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ กรี๊ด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  นี่จังหวัดสิงห์บุรี ธรรมชาติไหมคะ ธรรมชาติ เย้ ถ้าไม่มีโควิดอะจะคึกคืนมากกว่านี้ นี่มีโควิดก็เลยไม่คึกคืนนะคะปกติรถนี่เต็มถนนเลยค่ะ อันนี้มีแต่ต้นมะพร้าวนะนี่ต้นมะพร้าวค่ะ ไม่ใช่อลอสแอนเจลิสนะคะ นี่คือเมืองไทยเมืองไทย เย้ เคไหมคะเคเค โอ้สดชื่นสดชื่น โอเค